อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Auto Review Hub ที่จะพาคุณไปพบกับการรีวิวรถใหม่ล่าสุด จากทั่วโลกแบบเจาะลึก และวันนี้เราจะมาพูดถึง Toyota Alphard Executive Lounge 2026 MPV สุดหรูระดับเรือธงที่ผสมผสานความหรูหราความสะดวกสบาย และสมรรถนะที่เหนือชั้นเหมาะสำหรับผู้บริหารครอบครัว หรือผู้ที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางที่พิเศษ เกินใคร Toyota Alphard Executive Lounge 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่สง่างามโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคม และเส้นสายตัวถังที่เน้นความลู่ลม และความหรูหราเพิ่มความโดดเด่น ด้วยล้ออัลลอยหลายก้านขนาดใหญ่ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูมั่นคง และสง่างามในทุกมุมมองเส้นสายที่โค้งมนและทรงกว้างยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ความเร็วสูง ทั้งยังให้ความรู้สึกคล่องตัวในเมืองอีกด้วย ภายในห้องโดยสารถือเป็นไฮไลท์ของรุ่น Executive Lounge ที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ด้วยเบาะหนังพรีเมียมวัสดุตกแต่งลายไม้ และไฟ ambient ที่สร้างบรรยากาศหรูหราที่นั่งแถวที่ 2 แบบ Captain Seat มาพร้อมฟังก์ชันปรับเอนนอนได้หลายระดับที่พักขาระบบทำความร้อนระบายอากาศ และระบบนวดที่ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนนั่งใน First Class ตลอดการเดินทางนอกจากนี้ ยังมีซันรูฟแบบพาโนรามาระบบเสียงระดับพรีเมียมระบบปรับอากาศอิสระหลายโซน และจออินโฟเทนที่รองรับสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบเพื่อความบันเทิง และการเชื่อมต่อที่ครบครัน ในด้านสมรรถนะ Toyota Alphard Executive Lounge 2026 มาพร้อมขุมพลังไฮบริดผสานเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พลังขับเคลื่อนที่แรง และการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมระบบเกียร์ ECVT ทำงานได้อย่างนุ่มนวลช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีให้ความนุ่มสบาย และเงียบสงบในทุกเส้นทาง พร้อมโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ทั้งประหยัดพลังงาน และสปอร์ตสำหรับผู้ที่ต้องการความเร้าใจ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าได้ติดตั้งแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด มาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัยระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาระบบป้องกันการชน พร้อมตรวจจับคนเดินถนนและกล้องรอบคัน 360 องศารวมถึงระบบช่วยจอดไฟหน้าอัตโนมัติและ Cross Traffic Alert ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง Toyota Alphard Executive Lounge 2026 ไม่ใช่แค่รถสำหรับการเดินทางแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จความหรูหรา และรสนิยมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความสะดวกสบายความหรูหรา และสมรรถนะที่ไว้ใจได้สมกับการเป็น MPV เรือธงที่ยกระดับมาตรฐานของการเดินทางอย่างแท้จริง อย่าลืมกด subscribe AutoReviewHub เพื่อไม่พลาดรีวิวเจาะลึกเปรียบเทียบและอัปเดตใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับโลกยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด